บัดนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ แปดสิบเก้า ข้าพเจ้านายประดิษฐ์ วิลาศ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane มหตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจเมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยยุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอัตตาโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัจจเมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยยุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยัญญูนามยัมปิเยนะภควาเตนุมสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจตคาถาภาสยามาติอาตโคตาเทวตาสยาทาปินามาภรวาปุริปุริโสสมันติงวาปาหังปัสสาเรยะปาสาริตังวาปาหังสมินเจยะเอวเมวะสุทาวาเวสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควตัง อภิเตตวาเอกมันตังอคังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวิสัสมิงเทวกายามหากตาอาคมัทธะเอนะธัมมาธัมมยังทักขินายเยวะอปรมาจิตสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมากหังสุจิตตังอนุ อัตโนอุจุกมกังสุสารติวะเตตวะเกตวาอินทกิรานิรักขันติปฏิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคิลังเจตวาปริคังอินทกิรังโอหจะเมจาเตจรันติสุธามิวราจักุมตา สุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภวคโตสันติเกอิมังคพังอภาสิเยเกปิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปาหายะมนุสังเทหังเทวกายาปริปุริสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยยุบเยนะภิกขเวทัตสุโลกธาตุตุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายเยวะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยันตาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคคมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาตาปิไมหังเอตระหิอากิกิสามิภิกขเวเทวกายังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุทาตาสาธุกังมนสิกโรโตโลทะภาวิสามิติเอวังปันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควโตภควาเอตทัตโวจะสิโลกมานุกัสสามิยถาคุมาตัสสิตาเยสติกิลกรังปหิตตาสมาหิตาพุทุสิหารวัสินีนาโลหะหังกาภิสันพุโน โวทาธรรมสตาพุทธา วิปัตตราวานวิลาวินโยปัจจสเตยตวาวเนกัตตวัตเวตตวมัตยิสทาสาวเกสรณีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมนุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหังญาณังอนมัมมุสาสนังอปิเกสมัตตะคุงสหสังอัตตาสตริงสเตเกสหสา อนามุสสมัตถสุงอเปเกตมัตถคุงสีตาตุภาอาภาอหุงตจะสเปอภิยายาวกิกตมานาจกุมาตโตมัตตยิสทาสาวเกสรณีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิติยิสามิกิรังอุปปปโสสตตสหสายวยคากุมาการวัตวาอิตุมันโตชุติมันโตมนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังจาหาสาเหววกายคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสตากินาตหาสายคานานันตวันตโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอินเจเตสหตนาสายคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวโรปัสสาสินังวิโลนังสหสังยคานังปุริรังสติกุมพิโรจาคหิโกทุปาทังสมิติวนัง ปุริมันตสิสังราชาราธาราโคปัสสสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสัพพะโวทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังทักตินันจสิสังราชาวิโรตปัสสสติกุมพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสัพพะโวทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง ปฏิมันจสิสังราชาวิโรตปัสสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสัพพะโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุตตมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อุตรันตัสสิสังราชากุวิโรปัสสสติยกนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตสัพพะโวอิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุตตมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติวนังปุริมันติสังดาราโคทักขิเนวิโรหโกปัจเจเมวิโรปโกกุเรปุตตังสิสังจัตโรมหาราชาสัมมันตาตุราติสาทานามุหังอคังสุเวเนกปรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูเวทนาติสัทธามารุกุเตนตุวิเนนตุวิตูตวิโนจหะจันทโนกมัมโทโตจะกุมินุนตามินุมุนจะปนโนอปโมนันจะเทวโมตมาตริจิตเสโนตะกปะโพนรราชาสัสสะโพอาทูปัญจสิโนเจวะตัพพันปุรุศิลาจัสสาเอเตจเตสราญาโนขัปปปาสราจุปิมุตตมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอัตถานาภานาคาเวสราชาสาสกากัมปปตระอาคูปนาคาสหวายุปิยมุนาตราธาจะอาคูนาคาสหสิโนเอรวโนมาคานาโคสุขามตังสมิติวนัง เย นาคาราชา สหัสสา ระหันติ ทิสา พิชา ปักขี วิทูปัจจคู เวหารัสสา เตนะมัจจปัตตา จิตราสุปันนา อิติตาสังมานัง อภยัตตา นาคาราชานามาสิ สุปันนโต เขมัตตมาสิพุทโธ สันทหิวิจาหิ อุปตระหยันตา นาคาสุปันนาสรนังมะกังสุพุทธา ชิตาวิรตังหเตนะธรรมันตังตรังสิตังปาราดงวัฏเสเต อิทิมันโตจสัสสิโนกลากจามหาพิสมาอสุราตัสเตวสา เวตจิตติวิสุทธิจิตตะวัฒนปโตนมุนิสหะจตนังปรินตานังสัพเพเวโรจมามกาสนหิตวาพิลังเสนังละหุตมาวาขมุงจัสมโนตเตนโตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจเทวาปฏิวิจะเตโชวายโยจตภาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยมาจมาสหะเมตตากรุณากายาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัตยากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวตุจเทวาจหาริจะอาสมาจตุเวยมาจันทูปุตุนสาเทวาจันทปุรุปุรกิตาสุริยันตปุรุเทวาสุริยามาคูปุรกิตานักขันตินาปุรกิตาอาคูตรุณาหากาเวสุนังวัตนุเสโทโสกัตตปะคังสุปริตโตสเสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาตคุสังภูเทวาจารตันตุราริวะอัตระจาราโชจะอุปมาปปราชิโนวรุณาสหตมาจะอุจจราจัสนาสกาสุเรจิราอาคูอาคูนโนสิโนทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามโนสมาสมุตตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัตกุหโยเทวาเยจตุรวัสสิโนปะระคังมหาปะระคา ปูคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตตตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุณาอนุนาอาคูเทวาสหสหอุทายหาปมุขาอาคูตุนาสกนาจันตาตุมุตตาคายาชาสัตมตาตุรสิโนทัตยังอาคังปชุโนโยติสาตตมาสติทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเคมิตาสิตายามาหัตตายาสิโนสปิตราตมาเตตาโสติมาตอาสวานิมันตปราอาคูอาตาคูมรปิตาทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเสเตเตเทวากายกาสัพเพนานันตวันติโนนามนวยาอาคันชุมเยจันชาสนาสิหะปุรวัติตรังมิกิลังโอธมันตันตลังสวังทัตเตปรังนาคังจัตตังวรังอัสตังสัพพมาปรมาโตจะปัตตังเตรังวสหัง สเปปรโนโตจะโทวตังสมิติงวนังสัพพมามกานังสัพพมปังปราตติอุปโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโสทสิตะอิตราอาคูปัจจตังสราติโนเตจันจมังตระตะอาคานาคายโยปรวยิโต เตจะ สัพเพ อภิกันตา สินเทวา สพมะเก มารเสนา ภิกันตา ปัจจนาตราจิจัง เอตตะสหมันทตะราคณะปัทถะตุโว สมันตาปรโวเรธามาทานุปราจินังอัตตถะมเหเสโนกตตังสเปตยิสปนังตรังหัจจะสกตังปรังสตังยาวังกตโนเมโทตตันโตสุวัชชุโกตโตโจโตมจรวัตติกุมาตังอัตตังวเสตจะอาเทอภิสัน อภิยายะวกิกตมาจักขุมาตโตมันตยิสตาสาวเกสรเนนเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตตระหิมะกามคุงเนตนังสมาอชินยุงทเปตระนัง สังคามาพายาติตาสหสิโสโมตันติสหภูเตติมาตตกาเตชะเตตุตาติ บทสวดธรรมจักรกัปปรมาสูตร เอวเมสุตังเอกัมสมยังภควาภาราณสังวิหารติหิติมเตมิคทาเยตตระโคภควาปัจจมิคทาเยภิกขุมันเตสิทเวเมภิกขเวหตาปปชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกเมกุสมาทุขังนิโรโยโคหิโตคัมโปมนุชนิโกอนาริโยอัตถสันหิโตโยจายังอัตกิลมัตถตุโยโคทุโคอริโยอัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุปวันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุสปายะภิยายะสัมโพธาวะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุสปายะภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอคังกิงโกมะโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโมสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุสมายะภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโกปนะภิกขเวทุกขอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิญชังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโกปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายันตนาโปโนภวิกานันติยคคคตาตัตระตราภวันทินีสยติทังกมตนาภวตนาวิภวตนาอทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโยโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตนายะอาเสวตนานิโยโคจาโค ปฏิสัญโยโคมุตติงอนาลโย อิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาคังกิงโคมะโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติเมภิกขเวปุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญันติเมภิกขเวปุเปอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหานันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขังนิโรโธอริยสัจจังจันจิกาตันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปฏิทังทุกขังนิโรโธอริยสัจจังจันจิตัตติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิอิทัง อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุตตสุอริยสัจเตสุเอวันติปริยังภวทวาทสาการังยาวะภูตังญาณานัสนังนะสุตังอโหสิเนวะทวหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพรามยิยาปจายาสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปจายาสิงยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุตตสุอริยสัจเตสุเอวันติ ปริวัตังทวาทสาการังยาวะภูตังญาณานัสนังสุวิสุตังอโหสิอัตหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสาสมณพรามยิยาปจายาสเทวนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจายาสิงญาณัญจะปนะเมทัสนังอุตปาทิอากุมปาเมวิตมิหารยมันติชาตินัตถิตาติทัตถัมโพโวติอัตวโวจะภควาอัตมะปัจจมัคยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอิเมมันจะปานันเววะสัมมัสมิงธรรมันเมนามณีอายมโตกนทัญญสะวิราชังวิตระมังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิสุมัทธรรมัง สัทธัมตังนิโรธมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกกุมาเทวสนมุสสาเวสุงเอตัมภควตาภารณสียังอิติมัตเตมกิทาเยอนุตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปัตตวัติยังสัมมเนนวาพรัมมเนนวาเทวเนนวามาเรนวาพรัมมุนวาเกนะจิวาโลกัสมินติอุมานังเทวนังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวนังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัตตังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวนังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัตตังสุตวานิมรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมรตินังเทวนังสัตตังสุตวาปรินิมิสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรินิมิสวัตตินังเทวนังสัตตังสุตวา พระมกริกาเทวสัทธมนุสสาวิสุงเอตัมภควตาภารัญสิลังอิติมะเตมิคทาเยอนุตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปตวัติยังสัมมเนนวามพรัมมเนนวามเทวเนมนวา มาเรนวามพรัมมุนวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติเตนะเทนะเคตมุตตะเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอปะกงกินจิอายัญจะทัสโตหิติโอโลโกธาตุสัมมัมปิสังกัมปัมปิสัมกัปปะเปติอปมโนจะโอลาโลโอปาโซโลเกปะหุหโหติอติมกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิพัตโพกนตัญโยอัญญาสิวัตโพกนตัญโยติอิติหังอัญญมตโตกนตัญญสะอายากนตัญโยเตตวามหังอโหสิติ พุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเวมนุสสนังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควา สวากขาโตภควาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวติตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสัมบุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บุตสกตวามสกตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสนังพุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพทุกาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตตมังวรังปาริรังหุสมนังธรรมเตชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพพายาวุปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตยะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพโลคาวุปสเมนตุเต พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเจตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราตโยพุทธาทวิสตินายกาสพเพปฏิทิตามหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจโนสังโฆปฏิทิโตมหังอุเรตภะคุณางกโรหัทเยเมอนุรุโตสารีปุโตจทักขินีโกนทัญโยปิติคาคัสมิงโมคลานโยมังเก ทักขิเนสวเนมหังสุวนันทลังโลกจโปจะมหานาโมภาสุงมโสตเกเกสันโตปฏิคาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสริสัมปโนโสปิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสิติรวาทโกโสมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุมาโลจะอุปาลีนัสสีวเรเทราปัญจอิเมชาตานาลาเพติลกามะมะเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาจรันตาศิระเตเชนะอังคมังเกสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังชสขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาภานาพิยสุตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานวรสัญญุตาสตปการรังกตาวาตปิตาทิฉันชาตาพหิรัญชันตุปทวาอาเสสามนิยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิตนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมัจหิวหรันตังมิหิตะเลสทาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสาสมปินิมิตสาหุตันตังครีเมครังติตโพรัตเสนมารังธานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมปิยุติตสัพพรันติงโมรัมปนาวาปกมะกตตะยคัง อันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงกัจจวรังอติมัตตปูตังทาวกิจกมัสสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุกิตาคคมหิตถาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปทังกุลิมาละวันตังอิติปิสังขตมโนชิตวามุนินโดตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กตวานาคตมุตรังวิวัคพินิยาจินจายาทุตวจนังชนะกายมเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวัตเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันตปุจคังวิพุทังมิติงปุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมาปยันโตอิตูปเตสวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขาทิฏฐิพุชเกนะสุทันตาทังพระมาวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเทนาวิธินาชิตวามุนินโดตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังรคทายโยวาจโนทินะติเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมขังสุขัง อธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปาตินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจนะหุนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยนังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปรังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังโสติตังสุโนสุโมโตจะสุตังพระมาจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวานาลปันทเตปทักขิเน ภาวตุสาปมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาสติภวันตุเตภาวตุสาปมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเตภาวตุสาปมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเต บทปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเรโพธิคะเรหติงอติงตาธรรมทาเทนะภวันปุชิตาโสติกโรเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัจจานวกาจัพพิกโวสารามิการจัตทานาปฏิอุปสกาคามาจเตนานิคมาจะอิสราสาปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะทันธรรมวาสังเกตจาตา <coughs> อัตโวจปติกา <coughs> นิยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต ธัม สัพเพปิ ทุกขสะ กโรตุสังขยัง ทาตุจิรังตดังธัมโม สัทธัมมารังปะกรา สังโฆโหตุสกโมวะ <coughs> อัตยะจะหิตาจะ อัปเรหกันตุสันธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุริเยมะธัมเมอปรวัตเว ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน <coughs> สัมมาทารังปวิชันโตเกเรเทโวกปวัตตุสตุพุทธิภาวายะสตานังสมิติงเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชัง นิรจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโลกปัตตาจนิโสภาหนตุสัพพาพิปานิโน เอตาวตาจะอาเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโพทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทานันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรัตุโหนตุคัจจันตุเทวตาคตา บทสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอาหารตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอาหารตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอาหารตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอรหันตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอรหันตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอรหันตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอรหันตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอรหันตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจยพลังอรหันตานันจะเทนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ